สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับการรายงานสภาพอากาศของวันเสาร์ที่ 25 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 ค่ะ ของศูนย์อุตุนิยมวิทยา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างค่ะ รายงานอากาศประจำวันนะคะ อากาศเย็นในตอนเช้า และมีลมแรง ทิศทางลม ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็วลมอยู่ที่ 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 29-33 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 20-23 องศาเซลเซียสค่ะ พยากรณ์อากาศล่วงหน้านะคะ วันที่ 25 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 1 ธันวาคมค่ะ อากาศเย็นในตอนเช้า บริเวณยอดภูมีอากาศเย็นถึงหนาว ทิศทางลม ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็วลมอยู่ที่ 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ แต่วันที่ 26 ถึงวันที่ 27 พฤศจิกายน มีฝนตกค่ะ มีฝนร้อยละ 10-20 ของพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 28-34 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 15-23 องศาเซลเซียสค่ะ ขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ เนื่องจากอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยค่ะ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน